กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยสอง ครั้งที่ สามสิบแปด วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทที่ สิบสาม บทสวดพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตเวสตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมัตตะเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคัลลาโนจวะมะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุอานันทราหุลากาสโพจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทเสวลีเทระปัญจอิเมชาตานราเตติรกามะมะเสสาเสติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาเสระเตเชนะอังคมะเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกัง ทัชชักขังปัจฉโตอาเสวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชะทนังอาเส เสสาปาการสันหิตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาทปิตาทิสัญชาตา พาหิราชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมะชัมเหวิหารันตังมเหตะเลสะทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาเอเจวมันโตสุคุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจารามิชินปัญชเรติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหสมภินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานะทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุจิตสะภรติงโครัมปนาลวกมะขมทัตยาขังขันติสุทาตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคจวรังอติมาตภูตาทาวาคิจากมสเนวสุทารุนันตาเมตตัมภูเสกวิธินาเชตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเคตคาคมติหาทสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังอิทธิภิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาทมุทรังอิวคาพินียจินจายทุทวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุเตนะเทระพุทธเขนะธมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติทิพุชเขนะสุทัตถหัตถังพรหมวิสุทธิชุติมิตถิภกาพิธานังญาณคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวะนเนกวิวิธานิจุปทวานิโมขังสุขังอธิกมัยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุริตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวะวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนะขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินะกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินะปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินะปทาขินานิกัตวานรพันตเทปทาขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต บทที่สิบห้า บทปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกรุณเตทวิหารมันดะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกรุณตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมาโควะอัฏฐายะเจจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุไนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก บทเทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ด บทสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมไปด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน